สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปสูตรและเทคนิคในการเปิดนักเตะไอคอนของผมนะครับ ก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า สูตรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสบายใจนะครับ การที่เราจะได้นักเตะไอคอนคนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งสูตรเป็นแค่ความสบายใจนะครับผม ก็ ลองมาดูกันครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ สูตรแรกของผมเลยนะครับ อันนี้ ผมได้เป็นประจำเลยคือการที่เปิดจากหน้านี้นะ เปิดจากหน้าแพ็คเลยนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องเข้าไปดูนักเตะนะครับ นี่เราเลื่อนแบบเลื่อนปุ๊บปุ๊บเลื่อนตามปกติเลยนะ เลื่อนหน้านี้ไปแล้วก็กดเปิดธรรมดาเลยไม่ต้องมีกดค้างอะไรทั้งสิ้น มาครับ อันนี้สูตรแรกนะครับ สูตรสองของผมคือ สูตรเข้าไปดู ประวัตินักเตะแต่ละคนเลื่อนช้าๆนะครับ ไม่ต้องเลื่อนแต่ละคนไปเลย ก็เลื่อนไป อันนี้ผมขอทำแบบไวเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาทำแบบนี้สำหรับนักเตะไอคอนทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็กดทรายค้างห้าวิ นะครับผมอันนี้สูตรสองนะครับ อุ้ยเผลอกดไป โอ้เสียทองฟรีเลยนั่นแหละครับ ก็ มาดูกันต่อนะครับสำหรับสูตรสามนะครับ สูตรสามของผมคือ การที่เรากด กดที่ตัวเบิร์กแคมป์นะไม่ใช่ตัวเบิร์กแคมป์สิตัวนักเตะไอคอน ที่เราอยากได้ไปเลยนะครับ กด ซ้ำประมาณสิบครั้ง กดไปที่รูปนะ รูปตรงนี้เลยนะ กดไปที่รูปเลย สิบครั้ง กดทรายธรรมดาเลย เมื่อกี้ลั่นโหเสียดายทอง แล้วก็เมื่อกี้สูตรสามนะสูตรสี่ของผม สูตรสี่ของผมขอคิดแป๊บหนึ่งคือการกด See More แล้วก็กดไปที่นักเตะคนสุดท้ายเลยนะ ย้ำว่านักเตะคนสุดท้ายนะครับ สูตรนี้ผมได้กับ เออร์วินนะ เออร์วินของแมนยูที่เป็นแบ็กซ้ายนะครับ ก็คร่าวๆก็มันน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ถามว่าสูตรมีจริงไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราล้วนๆเลย แต่ถ้าใครมีทองน้อยๆ แล้วก็ แบบยังหวังว่าเราจะได้ก็ลองใช้ดูก็ได้นะครับ เผื่อมาก็จะได้ มี มีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็ ลองทำกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเปิดได้ด้วยแล้วก็ได้นักเตะไอคอนมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ลองดูกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด หัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปลงใน YouTube ด้วยก็ฝากเพื่อนๆ ตามไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะถึง ห้าร้อย ซับแล้ว คลิปนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับ